อ่า
มายังอยู่ที่โควิด -19 ผลพวง
พรุ่งนี้แล้วเปิดเทอมละ
พรุ่งนี้ถือว่าเป็นดีเดย์เลยทีเดียวนะคะ
ฮะ ครับ
เพราะว่าเด็กนักเรียนเนี่ยหยุดกันมาเรียกว่าเป็นยาวพอสมควรเลย
ครับ
นะคะ วันพรุ่งนี้ตื่นเต้นกันน่าดูเลยนะคะ โรงเรียนเปิดเทอมแล้ว
ฮะ
และการเตรียมความพร้อมค่ะ ไม่ใช่เตรียมแค่การเรียนการสอนเท่านั้น
ฮะ
ในยุคโควิด -19 แบบนี้เนี่ยนะคะทั้งคุณครู
ใช่ครับ
ท่านผอ.ทุกๆฝ่ายนะคะ ก็เตรียมความพร้อมเรื่องของมาตรการป้องกันโควิด -19 ด้วยนะคะ เป็นอย่างไรไปติดตามวันนี้เราจะพาไปติดตามที่โรงเรียนพุทธชินราชพิทยาคมค่ะขออภัยค่ะ โรงเรียนพุทธชินราชพิทยานะคะเขาก็เร่งทำความสะอาดฆ่าเชื้อ เตรียมพร้อมจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนในวันพรุ่งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ที่เห็นอยู่นี้เนี่ยนะคะ บริเวณโรงเรียนโดยมีนายสอนปรัดวัยกสิกร ผู้อำนวยการโรงเรียนพุทธชินราชพิทยาพร้อมทีมบริหารค่ะ เข้าตรวจความพร้อมของสถานที่มาตรการการป้องกันโควิด -19 ก่อนที่จะมีการเปิดเรียนในวันพรุ่งนี้ ซึ่งโรงเรียนพุทธชินราชพิทยาถือว่าเป็นโรงเรียนที่เปิดสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จนถึงปีที่ 6 เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษของพิษณุโลกนะคะ แล้วก็เตรียมความพร้อมของโรงเรียนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นทั้งให้กับนักเรียน
ครับ
ผู้ปกครองรวมถึงบุคลากรทางการศึกษาด้วยนะคะ ได้มีการดำเนินการทั้งฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดพื้น บริเวณโดม หน้าเสาธงห้องเรียนโรงอาหารห้องครัว และห้องพยาบาล เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อป้องกันไวรัสโควิด
อืม
-19 แล้วก็เขาแน่นอนว่าเรื่องของการเว้นระยะห่างก่อนเข้าเรียนมีเจลแอลกอฮอล์วางไว้หน้าห้อง
ครับ
แล้วก็วางระบบการนั่งรับประทานอาหารค่ะ ให้มีการเวียนเข้ามารับประทาน แล้วก็แบ่งนักเรียนตามระดับชั้นในการพักทานอาหารกลางวันด้วยค่ะ
ครับซึ่งทางด้านผอ.โรงเรียนพุทธชินราชนะครับพิทยาก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะว่ามาตรการการป้องกันโควิด -19 เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่เข้าประตูโรงเรียนจนกระทั่งเลิกเรียนกลับบ้านเลยทีเดียวและได้จัดการเรียนการสอนในลักษณะออนไลน์และ onsite ควบคู่กันไปในระดับชั้นเดียวกันคือแบ่งนักเรียนนะฮะเป็นกรุ๊ป A และกรุ๊ป B สลับกันไปในส่วนของที่กรุ๊ป A มาเรียนกรุ๊ป B ออนไลน์กรุ๊ป B มาออนไลน์กรุ๊ป A ไป onsite นะฮะ
อ๋อ
ส่วนนักเรียนถ้ามาแล้วมีอาการป่วยไข้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเฝ้าระวังโควิด -19 หรือเป็นอาการไข้หวัดประจำฤดูกาลก็ตามแต่จะแยกเด็กมาอยู่ที่ห้องคัดกรองเพื่อ
ค่ะ
ติดต่อผู้ปกครองนะฮะและติดตามอาการนักเรียนต่อไปนะครับนี่ก็เป็นมาตรการหนึ่งซึ่งทางด้านของออนไลน์และ onsite เนี่ยเข้าใจว่าหลายๆจังหวัดเองเนี่ยก็จะมีประกาศออกมาเป็นระยะนะฮะคุณมัธิดาท่านผู้ชมเพราะว่า
อืม ค่ะ
ลดการหลักใจความคือวิธีการนำไปสู่การลดความแออัดในการเรียนการสอน
ใช่แล้วเพื่อการป้องกันโควิด -19 นะคะ
ครับ
แต่ว่าบางโรงเรียนนี่ต้องพาให้คุณมินพาไปติดตาม
กินนอน
กินนอนต้องมีมาตรการที่เข้มข้นไปอีก
อีกประเด็นหนึ่งฮะคุณมัธิดา ต้องเข้มข้นมากกว่านี้ครับเพราะว่านอกการกินนอนคืออยู่ที่โรงเรียน 24 ชั่วโมงนอกเหนือจากที่ปัญหาเรื่องของลดความแออัดแล้วเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องของผู้ปกครองด้วยนะ
ค่ะ